BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมเรื่องสั้นจากซีรีส์แดงบอย แบบจิ้นจิ้นฟินฟินให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบยาวๆ แถมเพิ่มเรื่องราวพิเศษที่ไม่มีในคลิปสั้นให้ด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในคลิปนี้อาจจะมีจิ้นวายมากกว่าเนื้อเรื่องหลักของซีรีส์ ดังนั้นถ้าใครไม่ชอบแนววายให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันหนึ่งที่โรงเรียน น้องแดงครับพี่เอาอมยิ้มมาให้ อ่ะ ขอบคุณนะครับพี่เหนือ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไปดูพี่ซ้อมบอลเลยล่ะครับ อ๋อ คือผม ช่วงนี้แดงเขาต้องซ้อมละครนะครับ แดงเขาได้เป็นนางเอก ส่วนผมเป็นพระเอกครับ อ่ะ อ๋อ ไว้พี่จะไปดูให้ได้เลยนะครับ มาแดงเราแกะอมยิ้มให้นะ โอ๊ะมือลื่น เอาเฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเราซื้อคืนให้สองอันเลย นะนะ เฮ้ย เอ็งนี่นะ ขอโทษด้วยนะครับพี่เหนือ อุตส่าห์เอามาให้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ สำหรับน้องแดงเดี๋ยวพี่เอามาให้ใหม่อีกเยอะๆเลยครับ ทั้งหล่อทั้งใจดีเลยนะครับ มิน่าทำไมเนื้อหอมจัง นั่นสิ ได้ข่าวว่าเนื้อหอมจนบางทีสับรางไม่ทันรถไฟชนกันบ่อยๆเลยนี่ครับ เออ เออ อ่ะ ได้เวลาซ้อมละครแล้ว ไปกันเถอะครับพวกเรา เออเออ ผมไปก่อนนะครับพี่เหนือ บบายครับน้องแดง อย่ามาดูถูกองครักษ์พิทักษ์น้องแดงเชียวนะจ๊ะ หูตายิ่งกว่าสับปะรดอีกจ้า เย็นวันหนึ่งณร้านค้าแถวบ้านของแดงกับบอย ตกลงแดงเขาชอบคนทรงแบดจริงๆใช่ไหมชน ครับเฮีย ก็เพื่อนสนิทของพี่เขาบอกมาอย่างนั้นน่ะ พี่บอยครับ เห็นพี่สนิทกับพี่แดง พี่ว่าอย่างผมนี่ใช่สเปคพี่แดงไหมอะครับ น้องชอบมันเหรอ เสียใจด้วยนะครับ มันชอบคนทรงแบดแบบพี่นะ <laughs> ก็ดี จะได้เลิกแอปกันสักที <laughs> วันต่อมา วันนี้รับอะไรดีครับน้องแดง เอ๊ะ หืมมีอะไรเหรอครับน้องแดง อะ แค่ตกใจนิดหน่อยนะครับ ปกติเห็นพี่แต่งตัวแนวน่ารักน่ารักมากกว่านี่นา ก็มีคนบอกพี่ว่าน้องแดงชอบคนทรงแบดนี่นา พี่ก็เลยถือโอกาสเลิกแอปทำตัวน่ารักน่ารักซะเลย แล้วทีนี้ จะชอบพี่ได้หรือยังล่ะครับ เอ๊ะ คือแต่แต่แต่ว่า พี่อาจไม่เป็นมวยเท่าน้องแดง แต่ถ้าเรื่องอื่นๆพี่ดูแลเราได้แน่นอนนะครับ ให้โอกาสพี่หน่อยไม่ได้หรอ ไม่ไม่ไม่ ที่ผมสงสัยก็คือ ใครบอกพี่หรอครับว่าผมชอบคนทรงแบดน่ะ เอ๊ะ จริงๆ ถ้าเลือกได้ผมชอบแนวน่ารักน่ารักมากกว่านะครับ วันนี้รับอะไรดีจ้าน้องแดง เออ ไม่ทันแล้วมั้งครับพี่ สรุปคือ รอบนี้นายบอยวางยาสำเร็จสองรายรวดเลยค่ะ เจ้ามารผจญคนนี้ช่างแข็งแกร่งจริงๆ พี่แดงผมอยู่นี่ครับ อ้าวไงชน วันนี้ก็แต่งตัวน่ารักอีกแล้วนะเรา พี่แดงชอบสไตล์น่ารักจริงๆด้วย โชคดีที่ได้พี่โชเป็นหนูลองยาก่อน เราเลยยังไม่ทันแอปแตกต่อหน้าพี่แดง ขอบคุณมากนะครับที่มาซื้อของเป็นเพื่อนผมนะ ไม่เป็นไรหรอก ชนจะได้มีคนช่วยถือของด้วยไง เอ้ย น้องผมแดงนั่นน่ะ เมื่อกี้เดินชนแล้วทำเมินเหรอวะ ฮะ อะไรกันน่ะพี่ชาย ผมไปเดินชนพี่ตอนไหน พูดงี้จะไม่รับผิดชอบเหรอวะ จ่ายค่าทำขวัญมาเลยนะเว้ย พพี่แดงครับ ไม่ต้องกลัวนะชน ไปยืนรอพี่ตรงนู้นก่อนนะ เฮ้ย อย่าเมินกันสิวะไอเด็กนี่ กล้าดียังไงมาฉีกเสื้อพี่แดงวะ ไม่ได้ตั้งใจโว้ย เล่นกับใครไม่เล่น เออเออน้องชนครับ สุดท้ายก็แอปแตกตามพี่โชไปติดๆเลยค่ะ วันนี้หนุ่มๆไปเที่ยวสวนสนุกกัน ขาดแต่เอที่ติดเรียนพิเศษ เอ็งจะพาไอ้แดงเข้าบ้านผีสิงจริงๆหรอวะไอ้คิว มันขี้กลัวนะ ใครบอกว่าข้ากลัว ข้าเข้าได้สบายๆอยู่แล้วเว้ย ไอ้แดงมันไม่ได้รู้ตัวเลยเหรอวะ ว่าตัวเองหน้าซีดขนาดไหน ไอ้ดื้อเอ้ย เอาเถอะ ถ้าจะพามันเข้าไปเองก็ดูแลมันด้วยแล้วกัน ข้าเบื่อของพวกนี้แล้วจะรออยู่ข้างนอก ได้เลยครับ จะดูแลอย่างดีเลยครับพ่อ จะเอาไว้ไหมฟันหน้าน่ะ ขอโทษครับพี่บอย สิบนาทีต่อมา โอ้โอไม่ต้องกลัวนะ ถึงทางออกแล้วนี่ไงครับ จับมือเราไว้แน่นๆแบบนั้นแหละ อย่าปล่อยนะ เฮ้ย เอ็งพาใครมาวะไอ้คิว เอ้าเฮ้ย นี่ไม่ใช่แดงหรอกเหรอ น้องครับ นี่เพื่อนน้องหรือเปล่า เห็นนั่งร้องไห้อยู่ข้างในนะครับ ไอ้คิว จะ จ๋าพี่บอย เอ็งเป็นไรหรือเปล่าไอ้แดงทำไมเสื้อผ้าเปื้อนแบบนี้หกล้มเหรอหัวฟาดพื้นหรือเปล่า รู้สึกเจ็บตรงไหนไหมวะ เปเปล่าไม่ได้ล้มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยบอยใจเย็นก่อนเราว่าพาแดงไปหาที่นั่งพักให้หายตกใจก่อนจะดีกว่าไหม เออเออโทษทีวะ ใจร้อนไปหน่อย พี่ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่พาเพื่อนผมออกมาส่งน่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับดูแลกันให้ดีๆแล้วกันนะ อ่ะน้ำ ตกลงเกิดอะไรขึ้นวะ ก็ ตอนแรกข้าก็เดินตามไอ้คิวมาอยู่ดีๆนั่นแหละ แล้วพี่ผีผู้หญิงคนนั้นก็โผล่มาหลอก แล้วอยู่ๆขาข้าก็ไม่มีแรงข้าก็เลยทิ้งตัวนั่งอยู่ที่พื้นน่ะ อ้อตอนนั้นแดงร้องออกมาด้วยใช่ไหมก่อนที่จะทิ้งตัวนั่งน่ะ เพราะพอเราได้ยินเสียงแดงร้องเราก็รีบคว้าแขนแล้ววิ่งหาทางออกเลย แต่ไปคว้าแขนพี่ผีคนนั้นมาแทนซะได้ แฮ่ๆโทษทีนะ เอ็งนี่นะไอ้คิว ว่าแต่ถ้าแค่ลงไปนั่งกองกับพื้นทำไมเปื้อนทั้งตัวแบบนี้เลยล่ะวะ อ๋ออ๋อ เอ็งก็รู้ว่าข้ากลัวความมืดข้าก็เลยไม่กล้าเดินไปไหนคนเดียวเลยคลานเข้าไปหลบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ จากนั้นก็ อ้าวน้องทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ร้องไห้ทำไมครับเพื่อนทิ้งเหรอเรา โอโอไม่ร้องนะครับ ปะพี่พาไปส่งนะ อ๋อกลัวความมืดเหรอครับ แล้วทำไมเข้ามาในบ้านผีสิงล่ะ ก็ผมอยากเอาชนะความกลัวของตัวเองนี่นะ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอ่ะ <sighs> ไม่ต้องคิดมากนะครับน้องอยู่กับอาการกลัวนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ อยู่ๆจะไปเอาชนะมันในระยะเวลาสั้นๆได้ยังไงล่ะครับจริงไหม ค่อยๆทำไปทีละนิดให้เวลาตัวเองได้ค่อยๆปรับตัวจะดีกว่านะครับ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากล่ะเดี๋ยวจะหมดกำลังใจไปสักก่อนนะข ขอบคุณนะครับพี่ ไม่เป็นไรหรอกครับ อ่ะนี่ไงคุยกันเพลินๆก็ถึงทางออกแล้ว เออก็ยังดีที่เจอคนมีน้ำใจความผิดของเองเลยเนี่ยไอ้คิวมันน่าซัดอีกสักทีไหมเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าไอ้แดงมันขี้กลัวทำไมเองละสายตาจากมันวะ ก็แดงไม่ยอมให้เราจูงมือแต่แรกอะพอฉุกละหุกมันก็เลยคว้าผิดคว้าถูกแบบนี้ไง ยังจะเถียงอีกใช่ไหม ทั้งหมดเป็นความผิดของเราเองครับขอโทษนะครับ วันต่อมาที่โรงเรียน ได้ข่าวว่าเมื่อวานคิวทำแดงร้องไห้เหรอครับ เออ แล้วในคิวก็โดนเอทำโทษอีกรอบด้วยการยึดขนมที่ตุนไว้ใต้โต๊ะทั้งหมดไปค่ะ ไม่ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากให้มี อี พี ต่อไปก็กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ